หลิวตันครับผม มากงยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับวันนี้มาทำคลิปขันโยนให้นะครับผมตันตึ๊บ เสียงกลางนะครับ กลาง ลงนิดนึงแต่เสียงใสมากนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงให้ใหม่นะครับผม นกห้าปีนะครับผม ตันตึก นะครับนก ป่าภูเขานะครับ นี่นะครับ จวดมากรุ่นนี้ไม่ค่อยมีหลบนะครับ <laughs> นี่นะครับ ใครสนใจนะครับโทรมาเลยหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เอ่อเริ่มขันกันละสามกุกก็ขันแล้วนะครับสามกุกเต็มนะครับ เดี๋ยวทำคลิปไปทีละตัว เป็นคลิปคลิปไปมันจะได้ไม่หลงนะครับ เอฟ ซี จะได้ไม่สับสนนะครับผมไม่หลงอยู่แล้วครับเพราะนกมันไม่ได้กี่ตัวนะครับ นี่ครับหลิวตัน นี่นะครับสุดมากนะครับเสียงสุดเลยนะครับ กู้ขึ้นดานเลยนะครับ เนี่ยครับหลิวตันต้องเสียงอย่างนี้นะครับจะฟังเพราะ ใครอย่าไปทำนกมงคลนะครับไว้เฝ้าบ้านขันทั้งวันแน่นอนนะครับเดี๋ยว เจอมิลเลตดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกรงบำรุงดินบำรุงอะไรดีๆนะครับผม คาดว่าจะ อยู่ถึงให้ได้บำรุงนานหรือเปล่านะครับจะมี เอฟ ซี ปิดไปก่อน <laughs> นี่นะครับ อดีตเคยเป็นนกต่อเก่านะครับตัวนี้ นี่เรียกละตัวนี้มีคันลมนะครับหลิวตัวนี้ นี่เรียกละ เดี๋ยวฟังไปสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะมาจดครูให้ชมจะครูหรือเปล่านะครับ แต่จวดมากนะครับตัวนี้อยู่บ้าน ลุงอรดีจวดมากมาก็จวดนะครับ เออ ดูครับกรงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ให้นะครับผม จะได้กินอาหารดีๆนะครับ ขี้กันยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับดูตึตันกรงตึกเลยนะครับสงสารนกนะครับเดี๋ยวจะเอาตากแดดกันวันนี้มีแดดละ เสียงเล็กไปหากลางนะครับ หรือกลางลงนิดนึงนะครับ ไม่เล็กมากนะครับ นกเสียงโป่งดีนะครับ เสียงออกดีนะครับ นกเสียงขึ้นดานนะครับผม วันนี้อากาศดีเดี๋ยวเจอแดดกันทุกตัวนะครับผม ใครสนใจนะครับหลิ่วตัน นะครับ ต้องนกเก่าๆอย่างนี้ครับจะชัวร์ครับ ตันตึกนะครับ ถ้านกใหม่อาจจะมีหลุดกุกนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเอามาแบ่งเท่าไหร่หลิ่วตันนะครับ ถ้าไม่เก่าจริงๆผมไม่เอามานะครับ เว้นแต่ เอฟ ซี ให้หานะครับ <laughs> แต่ผมไม่การันตีนะครับ นกใหม่นะครับ แต่นกเก่างี้ผมรับประกันให้ว่าตันตึกนะครับ ถ้ามีกุกผมเคลมนะครับ เพราะว่าค่ายผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ถึงจะนก หามาไม่มากนะครับ ไม่มีนกเอ่อเยอะนะครับในค่าย แต่ผมพยายามคัดเอาแต่ตัว หัวกะทิกะทิแต่ละบ้านมาก่อนนะครับผมเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ เลือก นะครับ ท่านใดที่กำลังหานกมงคลหานกต่อนะครับผมอ่าก็ไว้วางใจค่ายเราได้เลยนะครับผม อ่าหรือไม่จำเป็นต้องซื้อค่ายผมก็ได้นะครับผมอ่าเอาค่ายที่ท่านถูกใจนะครับผมและไว้วางใจได้นะครับ ท่านเชื่อมั่นในตัวท่านนะครับ ก็อ่าผมไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมเอาท่านใดไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับ ท่านใดถูกใจก็โทรมาคุยกันนะครับ ของเล่นนะครับ ผมจริงใจอยู่แล้วนะครับ ผมก็คนเล่นเหมือนกันนะครับผม เสียตังค์แล้วก็อยากได้ของแท้ของดีนะครับ ไม่ใช่ว่าสั่งแล้วได้ไม่ตรงตัวเป็นผมผมก็เสียความรู้สึกนะครับผม อ่าใครที่โดนแล้วก็ไป อ่า นั่นกันเอาเองนะครับ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะต้องดูนะครับอ่า ต้องดูดีๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะซื้อนกกับใครไม่ว่านะครับผม อ่าแล้วแต่ท่านจะเลือกซื้อเลือกหาเอาเนาะนกมันมีเยอะครับทุกวันนี้ที่ลง อ่าโซเชียลนะครับ อ่าที่ลง ทั้ง YouTube ลงในเฟซนะครับ ท่านก็เลือกเอาคนที่มั่นใจนะครับผมอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเอามาจดคู่ให้ชมกันนะครับ นี่ครับหลิ่วตันนะครับจวดๆนะครับผม มาอาบแดดนะครับนี่ครับเอาจอ นำโชคมาจดให้ฟังนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ สวย สมบูรณ์ทุกประการนะครับ นกมงคลนะครับ นะครับจวดๆเลยนกต่อก็จวดๆนะครับโน่นนะครับ นี่ครับเจ้าหลิ่วตันนะครับ เสียงคูประมาณนี้นะครับ ตัวสวยนะครับ ตัวสวย อ่าครับผม อาบแดดเสร็จนะครับ เปลี่ยนกรงให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่ มีดินดำมีอาหารหลายอย่างให้เลือกกินนะครับผม น้ำสะอาดสะอาดนะครับ นี่นะครับดูลายนะครับหลิ่วตันนะครับ นี่ดูกรงเก่านะครับผม เทียบใส่เมื่อกี้นะครับอ่า ตัวนี้นกเก่านะครับนกอดีตนกต่อเป็นนกต่อนะครับเรียบเรียบสมบูรณ์นะครับอ่ะ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ นกมงคลหลิ่วตันนะครับสวยๆนะครับ รักหางดีมากนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ